สวัสดีครับพบกับผม Sim_aAa นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม BloodStrike เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ BloodStrike นะครับมีการอัปเดต patch เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่า patch อัปเดตวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมสรุปให้แล้วนะว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องควรรู้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็สามารถรับรู้ได้เลยว่า ตัวเกมอัปเดต patch ในครั้งนี้มีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับ ไปกันที่อัปเดตแรกเลยนะครับ อัปเดตแรกจะมีการ re-rank นะครับในโหมดต่างๆนะครับ ที่เป็นโหมดจัดอันดับนะ ก็ภายในเกมนี้มันจะมีแค่สองโหมดนะครับ ก็คือ แข่งกลยุทธ์ นะครับ แข่งรอบคัดเลือกกับ squad fight จัดอันดับนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดเข้าเกมไปก็ rank re หมดทุกคนเรียบร้อยนะครับ ก็ ทำการไต่ rank กันใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากไต่ rank นะ ส่วนผมก็ไต่ rank เหมือนเดิมนะ ในส่วนของโหมดแข่งกลยุทธ์ นะครับ แข่งรอบคัดเลือกนะครับ หรือว่าโหมด Battle Royale ที่ผมชอบเล่นนั่นเอง ต่อมาเขามีการปรับปรุงในส่วนของโหมดแข่งกลยุทธ์นะครับ หรือว่าโหมด Battle Royale นะครับ มีการปรับปรุงเพิ่มเงินรางวัลนะครับ ให้ทั้ง สาม ภารกิจเลยนะครับ คือในโหมดนี้นะครับ แข่งกลยุทธ์เนี่ยมันจะมีรางวัลที่เราสามารถเก็บเขาเรียกว่าอะไรนะใบภารกิจได้นะครับ ซึ่งใบภารกิจมันจะมีอยู่ สาม ชนิดนะครับ ชนิดแรกก็คือจะเป็นภารกิจสอดแนม นะครับ ภารกิจสอดแนมก็คือเมื่อเราเก็บปุ๊บมันจะมีจุด ในแผนที่ให้เราไปยึดนะครับ เราก็แค่เดินไปในจุดตรงที่เขาระบุไว้ แล้วก็รอโหลดให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับ ส่วนภารกิจที่สองนะครับก็เป็นภารกิจเกี่ยวกับค้นหานะครับ ภารกิจนี้จะเป็น เขาเรียกว่าก็คือเมื่อเก็บภารกิจนี้ปุ๊บ มันจะมีกล่องนะครับที่เราจะต้องวิ่งไปเก็บ ทั้งหมด สาม จุดนะครับ เมื่อทำเสร็จเราก็จะได้รับรางวัลนะครับ ส่วนภารกิจสุดท้ายนะครับ ภารกิจไล่ล่า หรือที่ผมชอบเรียกว่าภารกิจล่าหัวนี่แหละ ก็ถ้าเกิดเราทำสำเร็จนะครับ ก็จะได้รับเงินรางวัลเช่นกันนะครับ ภารกิจสอดแนมนะครับ จะได้เงินรางวัลนะครับ ถ้าเกิดทำสำเร็จจะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ แต่แพทใหม่นี้เขามีการเพิ่มเงินรางวัลให้ก็คือกลายเป็น สองพัน ส่วนภารกิจค้นหาจากที่ได้ สองพัน นะครับ ก็จะกลายเป็น สี่พัน นะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีการ ให้เงินรางวัลเท่าตัวเลยนะครับ แพทใหม่นี้นะ ส่วนภารกิจสุดท้ายภารกิจไล่ล่าหรือว่าล่าหัวเนี่ย ถ้าเกิดทำภารกิจสำเร็จนะครับ จะได้รับ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็แพทนี้กลายเป็น ห้าพัน ถ้าเกิดทำภารกิจสำเร็จนะครับ ต่อมาสิ่งที่เขาเพิ่มแล้วก็คือต้องมีลดด้วยนะครับ ก็เพิ่มเงินรางวัลใช่ไหมแต่คราวนี้เขาจะไปลดในส่วนของโบนัส นะครับ โบนัสเงินรางวัลคำว่าโบนัสเงินรางวัลนะครับ ก็คือ อ่าในโหมดเนี้ย Battle Royale เนี่ย ถ้าเกิดเราทำภารกิจไปเรื่อยๆเนี่ย ยิ่งทำสำเร็จไปเรื่อยนะครับ มันจะมีโบนัส เงินรางวัลเพิ่มมานะครับทำให้ยิ่งเราทำภารกิจไปเรื่อยยิ่งทำให้ตัวเงินที่เราได้รับจากภารกิจอ่ะมันก็จะคูณไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยนะครับแต่ทีนี้แพทล่าสุดก็คือเขามีการลด ในส่วนของลดโบนัสคูณเงินลง นะครับพูดง่ายว่าใครทำภารกิจ ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้เงินน้อยลงเออจากก่อนหน้านี้คือได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับต่อมาสิ่งที่เขา ปรับปรุงใหม่นั่นก็คือโหมด อ่าแข่ง โหมดแข่งแบบทีมนะครับก็มีการปรับปรุงในส่วนของเกี่ยวกับราคาของเกาะภายในร้านค้า นะครับ ถ้าเกิดเราซื้อเกาะเลเวลสองแล้วต้องการ อัพเกาะเลยเป็นเลเวลสามเนี่ยจากปกติเราต้องเสียเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ก็ไม่ต้องเสีย หนึ่งพันห้าร้อย นะก็จ่ายแค่ ห้าร้อย ในการอัพเกาะจากเลเวลสองกลายเป็นเลเวลสามนะครับเฉพาะคนที่ซื้อเกาะเลเวลสองนะแล้วก็อัพต่อให้กลายเป็นเกาะเลเวลสามถึงจะได้ส่วนลดเหลือแค่ห้าร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครซื้อเกาะในรอบแรกอะเกาะเลเวลสองนะแล้ว เล่นจบแล้วรอรอบถัดไปนะครับแล้วจะอัพเป็นเกาะเลเวลสามคุณจะต้องจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนเดิมจะจะไม่ได้ส่วนลดนะคือ คนที่ได้ส่วนลดเฉพาะคนที่ซื้อเกาะเลเวลสองแล้วอัพต่อเลยให้กลายเป็นเกาะเลเวลสามถึงจะได้ส่วนลดห้าร้อย นะครับ ส่วนลดในที่นี้ก็คือ จะเหลือแค่ห้าร้อยนะครับที่ผมบอกส่วนลดไม่ใช่ส่วนลดแค่ห้าร้อยนะหมายถึงว่า เราจะได้ส่วนลดก็คือจ่ายแค่ห้าร้อยในการอัพเกาะ นะครับ อัปเดตต่อมานะครับก็คือจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับ บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเราสามารถใช้เงินภายในเกมซื้อได้นะครับ คือไอ้ตัวบัตรเปลี่ยนชื่อเนี่ย เดี๋ยวผมพามาดูนะ อ่าบัตรเปลี่ยนชื่อ เราสามารถเข้ามาที่ศูนย์การค้านะครับหรือว่าร้านค้านี่แหละมาในส่วนของสะสมอ่า อันนี้คือผมซื้อไปแล้วนะก็ เราสามารถซื้อได้หนึ่งครั้งแล้วมันก็จะคูลดาวน์นะครับอีกประมาณสักสิบกว่าวันสิบหกวันสิบเจ็ดวันนะครับโดยประมาณ ก็จะซื้อได้ใหม่นะครับ จำกัดก็คือซื้อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งซีซั่น นะครับ ท่านผู้ชมสามารถซื้อแล้วก็เปลี่ยน ได้นะครับก็คือเปลี่ยนอ่าตัว ชื่อตัวเองเนาะแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนหรอกก็คือซื้อไปงั้นแหละ <laughs> ก็ใช้ชื่อเดิมนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากเปลี่ยนไงเออ ก่อนหน้านี้ก็คือถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนชื่อต้องเติมเงินนะเติมเงินที่ซื้อทองอ่ะ แล้วก็ใช้ทองห้าร้อยทองในการเปลี่ยนชื่อนะครับทองห้าร้อยทองนี่ก็คือถือถือว่าเยอะนะครับ <laughs> ก็เอาใจสายแบบไม่เติมเนาะอันนี้คือผู้พัฒนาเอาใจสายไม่เติม อัปเดตต่อมานะครับจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับปรับปรุงระบบ นะครับต่างๆเนาะตอนนี้ก็อย่างแรกเลยที่ปรับปรุง ตอนนี้ผู้เล่นสามารถเปลี่ยนสีเลือดได้สองสีนะครับอ่าตัวสีเลือดเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ เข้ามาที่ตั้งค่านะครับวิธีการเล่น มาที่ข้อมูลการต่อสู้ เลื่อนมาล่างสุดเลยอ่ะนี่ไง อ่าสีเลือดที่เรายิงศัตรูแล้วมันก็จะมีเลือดกระเด็นออกมาอะไรประมาณนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ สีแดงก็ได้สีเขียวก็ได้มีแค่สองสีที่เราจะเปลี่ยนนะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบแบบไหนนะครับต่อมาที่เขาเพิ่มฟังก์ชันเข้ามานั่นก็คือ ในส่วนของอ่ะ มาทางนี้ มาที่ตั้งค่านะครับวิธีการเล่นแล้วก็เก็บ เลื่อนมาล่างสุด นะครับจะมีหัวข้อตัวนี้ก็คือ เก็บกระสุนอัตโนมัติสำหรับอาวุธที่ไม่ได้ติดตั้ง ตัวฟังก์ชันนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเปิดนะครับแบบผมเนี่ยมันก็จะเก็บกระสุนทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระสุนอะไรก็แล้วแต่ลูกซอง sniper อ่าลูกระเบิดนะครับมันจะเก็บให้หมดเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือมันไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ ข้อดีของฟังก์ชันนี้คืออะไรนะครับข้อดีก็คือ อ่าในกรณีที่เราเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วเราเปลี่ยนนะครับ แล้วเราเปลี่ยนเปลี่ยนปืนเล่นนะไปเล่นปืนที่ชนิดอื่น นะครับจากเล่นลูกซองกลายไปเล่น snipe นะครับถ้าเกิดเราไม่เปิดฟังก์ชันนี้ นะครับเราจะไม่มีกระสุนสำรองอยู่เลยนะครับผมแนะนำให้เปิดไม่ได้เสียหายอะไรนะแนะนำจริงๆว่าต้องเปิดนะครับมันจะได้เก็บกระสุนทุกชนิดให้เรานะครับ ต่อมานะครับก็มีการเพิ่มในส่วนของระบบ แสดงเวลา cooldown ของ skill นะครับ คือตอนนี้ skill เราจะเห็นตัวเลข cooldown ของมันว่าอีกกี่วินะครับเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะ ก็มาที่สนามยิงปืนนะครับ อันไหนที่พอเขาเรียกว่าผม แสดงให้ท่านผู้ชมเห็นได้ผมก็จะทำนะ คือการทำคลิปอัปเดตค่อนข้างที่ต้องใช้เวลานะครับอ่าถ้าเกิดผมกดใช้ skill นะของตัวละครโวนอ่า และปล่อยไป สังเกตว่ามันจะมีตัวเลขที่ skill บอกอยู่นะครับว่าอีกกี่วิ skill ถึงจะสามารถใช้งานได้ใหม่นะครับนี่คือข้อดีของการอัปเดตตัวนี้เลยนะครับ <laughs> จริงๆน่าจะควรอัปเดตตั้งนานแล้วนะทำไมเพิ่งมาก็ไม่รู้นะครับนี่คือแสดงเวลา cooldown ของ skill นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือเพิ่มระบบในส่วนของ อ่าเพิ่มการแจ้งเตือนเสียงนะครับเมื่อ skill active ของเราเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับ ก็คือมันจะดังติ้งติ้งแบบเออให้เรารู้ว่า skill พร้อมใช้งานแล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปจ้องที่ อ่าวง skill ก็ได้นะครับเราก็ได้รู้โดยธรรมชาติเลยว่าอ๋อมันคือการมันคือเสียงแจ้งเตือนว่า skill พร้อมใช้งานนะครับ ถือว่าดีนะถือว่าดี <laughs> มีดีกว่าไม่มีนะครับระบบแจ้งเตือนแบบเสียงเนี่ย <laughs> ว่า skill active เราพร้อมใช้งานแล้ว ต่อมาถ้าเกิดเรายิงศัตรูล้มนะครับหรือทำให้ศัตรูล้มเนี่ยถ้าเกิดศัตรูอยู่ในสายตานะครับหรือว่าในระยะสายตา นะครับ ระบบจะทำการ mark นะครับ mark จุดศัตรูนะครับว่าศัตรูอยู่ห่างจากเราอีกกี่เมตรนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะ อันนี้เขาเขียนไว้แบบนี้นะครับ ต่อมาสิ่งที่เขาเพิ่มนะครับก็คือเพิ่มในส่วนของ อาจำนวนคนนะครับในการเล่นของโหมดปรมาจารย์อาวุธเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนหน้านี้ปรมาจารย์อาวุธจะเล่นได้แค่อ่า สอง วี สอง นะครับ หรือว่าตี้สองเท่านั้น เขามีการเพิ่มมาใหม่ก็คือเล่นคนเดียวนะครับ หรือว่าจะเล่นตี้สองหรือว่าตี้สี่ในโหมดของปรมาจารย์นะครับอ่าปรมาจารย์อาวุธนะ อัปเดตต่อมานะครับจะเป็นการปรับสมดุลของตัวละครนะครับ ก็ตัวละครจะมีอยู่ สาม ตัวละครที่มีการอัปเดตนะครับ หรือว่าปรับปรุง skill นะครับ ตัวละครแรกเลยก็จะเป็นตัวละคร อีธานนะครับ ตัวนี้เลยอ่าอีธานนะครับ อีธานนะครับก็จะมีการปรับปรุง skill passive นะครับอ่า skill passive ตัวนี้นะอ่า ก่อนหน้านี้ตัวละครอีธานนะครับก็คือ skill passive ของอีธานเนี่ยอ่ามันจะทำงานเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดอีธานโดน damage ไม่ว่าจะเป็น damage จากอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะทำให้อีธานวิ่งไวชั่วขณะ แต่ทีนี้ patch ล่าสุดมีการปรับปรุงใหม่นั่นก็คือตัว skill passive ของอีธานจะกลายเป็น skill active นะครับ ก็คือต้องกดใช้งานถึงจะทำงานนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟังก์ชันหรือว่าเปลี่ยนเอฟเฟกของ skill นี้ไปเลยนะครับ จากที่อ่าถ้าเกิดโดน damage แล้ววิ่งไวใช่ไหม แต่ทีนี้เขาเปลี่ยนใหม่ นะครับ เมื่อกดใช้งานแล้วถ้าเกิดเราสไลด์ นะครับ จะทำให้อีธานเนี่ยสไลด์พุ่งไปไกลมาก นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เดี๋ยวต้องลองต้องลอง <laughs> จะได้เห็นภาพนะครับ ก่อนหน้านี้ skill passive นะครับ เดี๋ยวผมวงให้นะ skill ตรงไหนอ่ามุมขวาล่างเลยนะครับ เราต้องกดใช้งานแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะทำงานเองอัตโนมัตินะ คราวนี้เราต้องกดใช้งานอ่าเมื่อกดใช้งานปุ๊บ แล้วเราสไลด์ สังเกตอะไรไหมฮะ พุ่งอย่างไกล ก็คือมันจะสไลด์ไกลมากจากปกติ สไลด์แค่นิดเดียวเองนะอ่าเดี๋ยวผมจะลองสไลด์ให้ดู วิ่งมาสไลด์ แค่นี้ อันนี้คือเมื่อกี้สไลด์โคตรไกล เนี่ยสไลด์แค่เนี้ย แต่เกิดใช้ skill ของอีธานเนี่ยมันจะสไลด์ไปไกลมาก อ่ะกดใช้งานพุ่งวิ่งไปแล้วสไลด์ นี่อ่ะโคตรไกลนะครับ ผมไม่มีโทรศัพท์อีกเครื่องจะได้ให้เห็นในจังหวะที่อีธานสไลด์ว่ามันจะเป็นรูปร่างอย่างไงนะ ก็ ต้องลองไปเล่นจริงๆนะ ถึงจะรู้ <laughs> ตัว skill นี้มีผลเฉพาะเราต้องกดสไลด์เท่านั้นนะครับ ไม่มีเขาเรียกว่าเมื่อกดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่กดสไลด์เนี่ย มันไม่มีเอฟเฟกต์อื่นนะ จะมีเอฟเฟกต์แค่ต้องกดสไลด์เท่านั้นถึงจะพุ่งไปไกลนะครับ เนี่ย พุ่งไปไกลมาก นะครับ ประมาณนี้กับตัวละครอีธานที่เขาปรับปรุงใหม่นะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่สองเลยมีการปรับปรุงใหม่นั่นก็คือ อ่าตัวแฮงค์นะครับ ป้อมปืนของแฮงค์เนี่ยจะสามารถเขาเรียกว่ารีไซเคิลได้นะครับ หรือว่าเรียกคืนป้อมปืนนะครับ เมื่อเราเรียกคืนป้อมปืนเนี่ยที่ป้อมปืนวางไปแล้วนะ จะทำให้ skill cooldown ของป้อมปืนเนี่ย recharge ได้ไวขึ้น นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ถ้าเกิดเราใช้งานป้อมปืนอ่ะวางทิ้งไว้
Defensive turret activated.
อ่ะสมมติเรา อ่ะวางแล้วยิงศัตรูหมดเรียบร้อยแล้ว เราต้องการเก็บนะครับ เราก็แค่เดินเข้ามาใกล้ๆนะครับ แล้วกดปุ่มขวาล่างนะครับ ผมจะวงให้นะ เมื่อกดไปปุ๊บอ่ะมันจะทำการเรียกคืนตัวป้อมปืน หลังจากเรียกคืนป้อมปืนเนี่ยจะทำให้ อ่า skill ในรอบถัดไปอ่ะ cooldown ไวขึ้นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามที่เขาระบุไว้เลยนะ ก็แค่นี้สำหรับเกี่ยวกับแฮงค์นะ มีการปรับปรุงแค่ตัว skill อ่าป้อมปืนนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่มีการปรับปรุง skill ใหม่นะครับ ไม่ได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือตัว skill ของ Zero นะครับ ตัว Zero เนี่ยก็คือจะเป็น skill พุ่งนะครับอ่าเผื่อบางท่านไม่เข้าใจเนาะว่าตัวละครไหนนี่ อ่า skill ulti นะครับหรือ skill active เนี่ยจะเป็น skill ที่กด ค้างไว้แล้วก็พุ่งไปด้านหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน skill passive นะครับหรือว่า skill ติดตัวเนี่ยเป็น skill active นะเราต้องกดใช้งาน เมื่อกดใช้งานปุ๊บ มันจะเป็นการเอาดาบยกขึ้นมาบังเพื่อป้องกันกระสุนด้านหน้า นะครับถ้าเกิดโดนศัตรูยิงยิงปืนมาเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ตัว skill ป้องกันนะครับกระสุน นะครับจะทำให้ตัวละครเราไม่โดน damage อะไรประมาณนี้ นะครับแต่ที่เขามีการปรับปรุงใหม่นั่นก็คือตัว skill active การกดชาร์จจะไวขึ้นนะครับจาก ศูนย์จุดสอง วิกลายเป็น หนึ่งจุดแปด วิ ก็จะไวขึ้นเล็กน้อย <laughs> เล็กน้อยจริงๆนะครับ ส่วน skill active ของ Zero นะครับก็จะ เมื่อเรากดในส่วนของเขาเรียกว่า skill ปัดกระสุนน่ะจะทำให้ลด cooldown ของ skill active ของตัว Zero นั่นเอง ถ้าเกิดเราป้องกันสำเร็จนะครับ อัปเดตต่อมานะครับก็คือปรับปรุงระบบอาวุธ นะครับ และก็สมดุลอาวุธ ต่างๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องอาวุธกันก่อนนะครับอ่ามาที่อาวุธนะ อ่าเขามีการปรับปรุง interface ใหม่นะครับ อ่า interface หน้าจอที่แสดงนะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีระบุบอกเลยนะครับว่า เลเวลที่เท่าไหร่จะได้รับอะไรนะครับ ทุกกระบอกจะมีระบุหมดเลยนะครับ อ่าท่านผู้ชมหรือผู้เล่นใหม่ก็จะสามารถได้คือเข้ามาดูแล้วเข้าใจได้ง่ายว่าเออ ถ้าเกิดเราเล่นปืนกระบอกนี้แล้วก็อัพเลเวลปืนเนี่ยไปเรื่อยๆ จนถึงเลเวลเท่าไหร่เราจะได้อะไรนะครับ ก็จะได้รู้ล่วงหน้าเนาะ ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้ก็ทำให้เขาเรียกว่าระบบปืนเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วอาวุธนะครับ อาวุธไหนที่เขาเรียกว่า อี เอ็กซ์ พี ของอาวุธยังไม่เต็มเนี่ย อย่างเช่นปืนใหม่ล่าสุด อันนี้ ผม spoil ก่อนเลย <laughs> ตอนนี้ผมเวลยี่สิบเก้าใช่ไหม เราสามารถใช้บัตร อี เอ็กซ์ พี มาอัพ เลเวลให้ตัวปืนได้เลยนะครับ บัตร อี เอ็กซ์ พี ตัวนี้ไม่ใช่บัตร อี เอ็กซ์ พี ที่เป็น อี เอ็กซ์ พี คูณนะ ไม่ใช่ไอ้บัตรตัวนี้นะครับ โบนัสคูณ อี เอ็กซ์ พี ตัวนี้ไม่ใช่บัตรนี้นะ อันนี้มันจะเป็นไอเทมใหม่นะครับ จะได้จากตัว Strike Pass นะครับ อ่า นี่นี่รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นบัตรแบบนี้นะครับ การ์ด อี เอ็กซ์ พี อาวุธ นะครับ เราสามารถใช้การ์ดตัวนี้ มาอัพอัพเลเวลของปืนเราได้นะครับ ถ้าเกิดใครขี้เกียจ ไปไต่ rank <laughs> หรือว่าไปไต่เลเวลนะครับ หรือไปอัพปืนอะไรเงี้ย ก็สามารถ มาทำภารกิจนะครับ เมื่อได้การ์ดตัวนี้ก็ใช้อัพ เลเวลของปืนได้นะครับ ต่อมาจะเป็นการปรับปรุงในส่วนของปืนนะครับ ก็จะเป็นการปรับพวก damage ต่างๆนะครับ ปืนกระบอกแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น Kit นะครับ หรือว่าเวกเตอร์นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวเวกเตอร์จะมีการเพิ่ม damage ขึ้นนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่ง damage อ่า damage เก่าน่าจะเป็น สิบเจ็ด นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเพิ่ม damage มาอีกหนึ่งหน่วยนะครับ ก็กลายเป็น สิบแปด นะครับ ปืนที่สองที่มีการปรับปรุงในส่วนของ damage นะครับ ก็ จะเป็นปืน Glock นะครับ อ่ากระบอกนี้เลย ปืน Glock นะฮะ สิ่งที่ปรับปรุงนั่นก็คือ damage เวลาเรายิงหัวนะครับ ยิงหัวศัตรูนะครับ หรือว่ายิง headshot เนี่ย จะลดลงนะครับ จากที่ damage อยู่ที่ หกสิบ นะครับ ก็จะเหลือแค่ สี่สิบเก้า นะครับ โดน nerf โคตรเยอะปืนเนี่ย <laughs> คือปืนก๊อกก็เป็นปืนอะไรที่ damage โคตรแรงนะครับ ถ้าเราคือปืนก๊อกเนี่ยสามารถสู้กับปืนอื่นๆได้เลย ปืนกลอื่นๆนะ ถ้าเกิดเรายิงแม่นนะครับ คือสู้ได้เลย แต่โดน nerf เรียบร้อยแล้วนะ จาก damage ยิงหัวเนี่ยหกสิบ เหลือแค่ สี่สิบเก้า นะครับ ปืนที่สองที่โดน nerf นะครับ ก็อยู่ในตระกูลปืนสั้นเช่นกันนะครับ นั่นก็คือ Desert Eagle อ่า ตัว Desert Eagle นะครับ ก็มี ก็โดน nerf เช่นกันนะครับ จากที่ อ่า ถ้าเกิดเรายิงหัวนะครับ ของปืน Desert Eagle นะ จะ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ ตกมาเหลือแค่ร้อยเดียวนะ ส่วน damage ถ้าเกิดเรายิงลำตัวนะครับ ก็จะเหลือแค่ เจ็ดสิบ จาก แปดสิบสาม นะครับ คือปืนเนี้ย <laughs> คือเป็นปืนที่ ยิงโคตรแรงนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในระยะใกล้เนี่ย โอกาสที่เราโดนปืน Desert Eagle เนี่ย โดนยิงตายง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเกิดยิงในส่วนของแขนขาก็จะเหลือแค่ หกสิบ นะครับ จาก damage อยู่ที่ เจ็ดสิบหก คือลดไปเยอะนะ ถือว่าโดน nerf ไปเลย ปืนสองกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนสั้นที่สามารถต่อกรกับ ปืนเขาเรียกว่าปืนไรเฟิลหรือปืนอื่นๆได้นะครับ แต่ทีนี้ patch ล่าสุดมา โดน nerf เรียบร้อยนะครับ ปืนต่อมาที่มีการปรับปรุงในส่วนของ อ่าปรับในส่วนของ damage นะครับ นั่นก็คือปืน อ่า เค เอ แอล เอ นะครับ ตัวนี้ อ่าตัว เค เอ แอล เอ นะครับ damage ถูกปรับลงนะครับ ก็คือ damage ยิงหัวนะครับ จาก สองร้อยห้าสิบ เหลือแค่ สองร้อยยี่สิบห้า นะอีกกระบอกหนึ่งนั่นก็คือ เอ็ม เจ็ดร้อย นะครับ ก็คือ sniper เหมือนกัน โดน nerf เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดยิง headshot เนี่ยจาก สองร้อยห้าสิบ ก็เหลือแค่ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ปืนต่อมาที่มีการปรับปรุงนะครับ ก็คือปืน ยู อาร์ บี นะครับ ปืนนี่ ตัวนี้ปืนนี้คือผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลยนะ คือ ยู อาร์ บี นะครับ เขามีการปรับปรุงในส่วนของแรงถีบปืนใหม่นะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ต้อง ลองไปเล่นนะครับ อ่า เขาบอกว่าถ้าเกิดใส่ลำกล้อง แปดจุดห้า นิ้วนะครับ จะทำให้แรงถีบปืนก็คุมได้ง่าย มันมีเนี่ย นี่ไง แปดจุดห้า นิ้ว อ่ะ ก็เพิ่มความแม่นยำของการยิงเอว เพิ่มความไวในการเล็ง เอ้า แรงคุม เฮ้ มันลดลงนี่ <laughs> อะไรวะ คือใน Notepad อ่ะ มันแปลมาอีกอย่างหนึ่ง พอเรามาดูจริงกับ อ่า ตัวเกมอ่ะ มันก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ผมก็งงเหมือนกันว่า ตกลง มันเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดใส่ สิบหก นิ้วเหรอ ตัวนี้ดิ เออ อ๋อเนี่ย ถ้าเกิดใส่ สิบหก นิ้วก็จะเพิ่มในส่วนของควบคุมแรงถีบปืนนะครับ จะทำให้ปืนนิ่งขึ้น อ่า ก็ต้องไปอัพ เขาเรียกว่าต้องไปไต่แรงของปืนนี้ <laughs> ให้ได้เวลละ ห้าสิบ คือปืนนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ก็ ใครลองไปใช้ คือใครใช้ปืนนี้แล้วดีบอกต่อ ก็คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ต่อมาสิ่งที่โดน nerf ปืนต่อไป นั่นก็คือปืนขวัญใจของหลายๆคนเลย พี เก้าสิบ นะครับ สิ่งที่โดน nerf นั่นก็คือระยะที่ถูกลดลงนะครับ แต่จริงๆ ปืนเนี้ยมันเป็นปืนที่ยิงใกล้อยู่แล้วนะท่านผู้ชม ไม่ต้องไปซีเรียสกับปืนนี้นะครับ เขาอ่าโดน nerf ไปก็จริงนะครับ โดน nerf ลดระยะการยิงไปก็จริง แต่เขาเพิ่มความแม่นยำการยิงเอว นะครับ หรือว่ายิงแบบไม่เล็ง มากขึ้นนะครับ ก็ถามว่าโดน nerf ไปถึงกับเล่นไม่ได้เลยไหม ไม่ถึงขนาดนั้นนะ ผมลองไปเล่นแล้วก็ยังดีอยู่นะครับ ในส่วนของปืน พี เก้าสิบ นะครับ อัปเดตสุดท้ายนั่นคือ Strike Pass ใหม่นะครับ อ่ะมาที่ Strike Pass กัน Strike Pass ใหม่ก็จะมีอาวุธใหม่เข้ามาหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือเป็นปืนไรเฟิลนะครับ ชื่อว่า AR เก้าเจ็ด อ่าปลดล็อกที่เลเวลสิบของ Strike Pass อ่ารูปร่างหน้าตาของปืนเป็นแบบนี้เลย ก็ปืนนี้จะยิงแบบกดยิงหนึ่งนัด ปืนหรือว่าลูกกระสุนจะออกสามครั้งนะครับ เขาบอกว่าความแม่นยำสูงมาก แต่ผมไปเล่นแล้วอะปืนแม่งโคตรกาก <laughs> เออ พูดแบบนี้เลย พูดแบบดักคอกันเลยนะ ผมไปเล่นแล้วนะ ปืนอย่างกากนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องแต่งเต็มหรือเปล่า ต้องลองดูในอนาคตนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองไปเล่นแบบเซิร์ฟเซิร์ฟให้ดู ว่ามันจะเจ๋ง แหลมเป็ดขนาดไหน อันนี้คือแค่ทดลองในโหมด ของอ่าสนามยิงปืนนะ อ่ะมาที่ปืนนะครับ อันนี้แบบเดิมๆนะ ไม่แต่งอะไรนะครับ ดูดูนะ อ่า อันนี้เหมือนจะยิงดีนะครับ อ่า เหมือนจะยิงดีนะ ถ้าเกิดคุณไปเล่นจริงๆอ่ะ ในโหมดอื่นๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนก็เถอะ ประเด็นคือตัวละครไอ้หุ่นตัวเนี้ย มันเป็นเกาะเลเวลหนึ่งไง ไม่ใช่เกาะม่วงเกาะทอง ถ้าไปเจอเกาะม่วงเกาะทองนี่คือเล่นโคตรยากนะปืนเนี้ย ผมขอลองไปเล่นแบบแต่งเต็มก่อนนะว่ามันจะดีขนาดไหน ถ้าเกิดดีเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับว่า มันต้องแต่งแบบไหนถึงจะเทพสำหรับปืนนี้นะ ขอเวลาไปเล่นก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้เกี่ยวกับการอัปเดตนะครับว่า ตัวเกมนั้นมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ